สวัสดีครับมาติดตามความคืบหน้าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนสะพานกรุงเทพเมื่อวานนี้นะครับคุณพรหมาขันขวาซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่ที่ได้รับบาดเจ็บเวลานี้ยังไม่รู้สึกตัวนะครับเหล็กกั้นสะพานกรุงเทพเนี่ยเสียบทะลุรถของคุณพรหมาแล้วก็ไปโดนที่บริเวณใบหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูความคืบหน้าล่าสุดแต่ว่าตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็อยู่ในห้อง ICU ด้วยนะครับ ซึ่งสะพานกรุงเทพเนี่ยนะครับจะแบ่งการกั้นเป็น2ส่วนเวลาที่เรือจะขับผ่านมานะเดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อนนะครับเป็นภาพจากใน YouTube นะครับที่มีคนเคยถ่ายเอาไว้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ่ายไว้เมื่อปี 57 แต่ว่าไม่เปลี่ยนนะครับคือเวลาที่เรือใหญ่จะขับผ่านจะมีการประสานมานี่คือส่วนที่สะพานนั้นยกขึ้นนะครับแต่ว่าจุดที่มีการกั้นที่ผมบอกว่ามี2ส่วนก็คือส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเหล็กกั้นสีแดงขาวเนี่ยนะครับนี่สองฝั่งนะครับกั้นรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์นะครับที่อยู่บนสะพานเห็นไหมครับ อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นแผงเหล็กเหมือนกันสีเทาอันนี้กั้นคนเดินเพราะว่าสะพานนี้เนี่ยมีรถจักรยานขับขึ้นมาด้วยรถจักรยานยนต์ด้วยแล้วก็มีคนที่จะต้องเดินผ่านไปผ่านมานะครับข้ามระหว่างสองฝั่งก็ต้องกั้นด้วยกั้นสองส่วนนะครับส่วนที่ทำให้ คุณพรหมาได้รับบาดเจ็บก็คือเจ้า เหล็กกั้นบนสะพานเนี่ยนะครับสีแดงขาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเมื่อวานนี้เนี่ย หลังจากที่นำร่างของคุณพรหมานะครับไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วนะครับคุณพรหมานี่ไม่รู้สึกตัวเลยตอนนั้นนะครับก็มีการมาเคลื่อนย้ายต้องมารีบเคลื่อนย้ายรถของคุณพรหมานะครับเนี่ยนะ ก็เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันมันหนักนะครับช่วยกันดึงเหล็กเนี่ยออกคือเหล็กเนี่ยเห็นไหมอันนี้ดึงออกแล้วนะครับ คือมันทะลุไปทาง ที่นั่งด้านข้างของคุณพรหมาเนี่ยทะลุแล้วมาด้านหลังแล้วก็โดนที่ด้านหน้า ของคุณพรหมาด้วยนะครับนี่นะเนี่ยก็ต้องช่วยกันนี่กระจกด้านหน้าแตกเลยแล้วก็ต้องช่วยกันยกออกไปหลายคนสุดท้ายก็นำรถไปไว้ที่สน.บางคอแหลมนะครับรอการตรวจสอบต่อทีนี้วันนี้ดินมีโอกาสได้ไปตรวจสอบพื้นที่ด้วยเดี๋ยวมีภาพให้ดูอีกภาพหนึ่งนะภาพนี้จะได้เห็นการกั้น นี่ อันนี้เป็นช่วงที่สะพานกำลัง จะปิดลงแล้วนะครับนี่สะพานกรุงเทพปิดลงเห็นไหมค่อยๆลง ก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงนะครับ แล้วก็มีตำรวจสน.ใกล้เคียงนะมาช่วยกันดูมาอำนวยการจราจรแล้วก็จะเห็นว่า จะมีเจ้าหน้าที่นะครับเดินมาดึงสะพานเอามาคล้องกันทั้งสองฝั่งแบบนี้นะ เห็นไหม เนี่ยก็จะ ยึดติดกันนะทั้งสองฝั่งคือไอ้เหล็กกั้นสะพานเนี่ย ไม่ได้เป็นเหล็กที่อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นเหล็กที่อยู่ตั้งตรงแบบนี้แล้วเวลาจะปิดก็ลงมาแบบนี้อันนี้ไม่ใช่นะครับจริงๆเป็นแบบไหนนะครับก็วันนี้ผมลงพื้นที่ไป ตรวจสอบที่บริเวณสะพานกรุงเทพนะเดี๋ยวให้ดูภาพก่อน มาดูภาพนี้ก่อน เอาภาพแรกนะครับก็เป็นจุดที่มีการ ดึงเหล็กกั้นสะพานนี้ออกไปแล้วนะ นี่ จะเห็นไหม พอดึงออกไปแล้วเนี่ยนะก็เป็น สภาพอย่างที่เห็นเลย เนี่ย อันนี้เป็นตัวยึดตัวหนึ่งแต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นสนิมนะครับและสนิมเนี่ยกัดกร่อนไปหมดเลย ภาพเห็นชัดหรือเปล่า เนี่ยนะครับ เป็นสนิมนะ อันนี้เป็นโซ่ที่คล้องเนี่ยนะ อันนี้เป็นจุดที่เกิดเหตุนะครับก็อาจจะยังไม่เห็นอะไรมากเพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายออกไปแล้วแต่ว่าที่เราเห็นคือมีโซ่นะครับแล้วก็มีลวดที่ยึดโยงกับ เหล็ก กั้นอันนี้เป็นทางเดินนะครับแต่ทีนี้ที่เราจะให้ดูก็คือ แล้วตอนนี้เอา เจ้า เหล็กกั้นสะพานนะครับที่เมื่อวานเกิดเหตุเนี่ยเอามาเก็บไว้ใต้สะพานก่อนเพื่อรอการตรวจสอบนะก็งออย่างที่เห็นเนี่ยแหละ นี่เป็นสภาพนะครับที่เอามาเก็บไว้ รอการตรวจสอบ ทีนี้จากการไปสำรวจของดินนะครับนินก็ ไปดูที่สะพานกรุงเทพนะครับ จุดที่จะชี้ให้เห็นคือเมื่อกี้นี้ที่เราให้คุณผู้ชมได้ดูภาพมืดเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้วนะครับว่าการกั้นของสะพานกรุงเทพนะครับเวลาที่จะมีเรือผ่านมาเราต้องยกสะพาน จะต้องกั้น2ส่วนก็คือ กั้น รถที่อยู่บนสะพานแล้วก็กั้นคนเดินนะมี2ส่วน กั้นรถเนี่ยจะเป็นเหล็กสีแดงขาวนี่นะครับกั้นคนเดินเป็นสีเทาแล้วมาดูพื้นที่จริงนะครับ กั้นรถสีแดงขาว กั้นรถสีแดงขาวนะครับนี่กั้นรถสีแดงขาวจะเห็นว่า เหล็กที่กั้นเนี่ยจะอยู่ขนานกับสะพานนะครับ ไม่ได้ตั้งตรงสะพานแล้วก็ปิดมาแล้วก็จะต้องมีสองฝั่งขนานไปกับสะพาน นี่นะครับแล้วก็จะมีตัวยึดโยงไว้นี่1จุดนะครับเห็นไหมตัวยึดโยงมี1จุด จุดที่2คือโซ่ เขาใช้โซ่เนี่ยมาคล้องกับ แผงเหล็กที่จะกั้นคนเดินแล้วก็เอากุญแจล็อกไว้นะครับล็อกไว้ อีกจุดหนึ่งจะเป็นกลอนครับนี่เป็นกลอนนะใช้โยกแบบนี้แล้วก็ยึดไว้กับ โครงสร้างของสะพานเดี๋ยวไปดูภาพที่ชัดขึ้นนะเราเจาะเข้าไปจุดแรกก่อน จุดนี้เห็นไหมครับเอาโซ่คล้องกับ แผงเหล็กนี้แล้วก็มาล็อกไว้กับตัวแผงเหล็กที่กั้นคนเดินแล้วเอากุญแจล็อกไว้นี่นะครับล็อกไว้ อีกจุดหนึ่งก็คือกลอนเนี่ยนะครับเห็นไหมจะล็อกไว้กับโครงสร้างของสะพานนี่ก็เป็นรอยหมดแล้วนะครับ เวลาจะเปิดออกก็คือเราโยกหลุดแล้วก็ดันไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยก็ต้อง นี่มีภาพใกล้เข้าไปอีก เห็นชัดไหมเนี่ยนะครับ อย่างนี้ คือถ้าเกิดมีการหมุนออกมานะครับ แล้วหมุนออกมาจนเกือบจะสุดเนี่ยก็ มีโอกาสที่มันจะถูกผลักออกไปได้ง่ายด้วยนะครับ ทีนี้ เมื่อวานนี้นะครับจากที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ก็จะเห็นว่าคุณอัมพันธ์ซึ่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวของกรมทางหลวงนะครับที่เข้ามาปฏิบัติงานเดินมาแล้วก็มาไขกุญแจที่ส่วนนี้นะครับอันนี้ทางผู้กำกับบอกนะครับผู้กำกับสน.บางคอแหลมนะครับ ถ้าไขกุญแจแม่กุญแจนี้ออกนะครับก็จะทำให้โซ่นะอาจจะหลวมได้นะครับมันคลายออก พอคลายออกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับส่วนกลอนอาจจะยังไม่ได้หมุน แต่ลมแรงครับแล้วก็ฝนตกด้วยก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลมนั้นพัด โดนกับแผงเหล็กนี้หรือเปล่านะครับคือพัดแรงๆแล้วมันอาจจะถูกตีออกไปนะอันนี้ก็อยู่ระหว่างการ รอการตรวจสอบที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งแต่เบื้องต้นคาดว่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราดูจากภาพกล้องวงจรปิดและตำรวจก็บอกมาแบบนั้นนะครับ ทีนี้วันนี้นะครับก็อย่างที่ดินบอกครับว่าคุณพรหมมาซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่เนี่ยก็ยังไม่รู้สึกตัวแล้วก็อยู่ที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์นะครับทางญาติ ก็คือภรรยานะครับแล้วก็ลูกสะใภ้ของคุณพรหมมานี่ก็เดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจสน.บางคอแหลมนะครับเนี่ยมาให้ข้อมูลนะครับ ก็ให้ข้อมูลอยู่พักหนึ่งนะครับจากนั้นก็เดินทางออกมา อันนี้เป็นลูกสะใภ้นะครับเดินทางออกมา เนี่ยนะที่ดินไปวันนี้มานะครับเสร็จแล้วก็มาให้ข้อมูล กับตำรวจ เนี่ยแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์บอกกับผมว่า เดี๋ยวผมให้ฟังเลยเต็มๆนะ
ระบบเขาก็ออกมารับผิดชอบ ตรงนี้ให้อะค่ะ ก็ยังตำรวจก็เป็นผู้เคลียร์ให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
เขาประสานมากับเรา
คือทางตำรวจเป็นคนประสานหมดทุกอย่างค่ะ ก็คือตอนนี้คนเจ็บก็ยังอาการ50-50อยู่อะค่ะยังไม่รู้สติ ก็คือยังบอกไม่ได้ว่า เป็นอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้คือตาด้านซ้ายก็ไม่อยู่ ข้างด้านขวาก็ยังต้องรอคำตอบจากหมออีกทีนะคะ
หมอว่าต้องให้คนไข้รู้สึกตัวก่อน
ตอนเราก็ไม่เอาผิดจากใครค่ะคนที่ทำความผิดเราก็ไม่ได้ว่าจะถือตัวโกรธเขาเพราะเป็นอุบัติเหตุ แต่ก็เราก็อยากจะให้คนที่ทำผิดออกมารับผิดชอบมั่งมาดูแลมั่งอะไรเงี้ย
ถ้าฟังแบบนี้แล้วก็คือทางญาติก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งในมุมของเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนอาการของคุณพรหมมานะครับซึ่งเป็นคนขับแท็กซี่เดี๋ยวดินขออ่านเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าวันนี้ทางญาตินะครับก็บอก ญาติก็คือทาง ภรรยาแล้วก็ลูกสะใภ้นะครับก็คือทั้งสองคนนี้นะครับคุณลัดดาแซ่ตั้งเนี่ยก็บอกผมเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้ อาการของคุณพรหมมานี่ก็ยัง 50-50 อยู่นะอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ ตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ICU ไม่รู้สึกตัว เบื้องต้นเนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าตาซ้ายที่ถูกนำออกมาเนี่ยบอดสนิท แล้วก็เบ้าตาแตกละเอียดส่วนตาด้านขวายังต้อง รอดูอาการนะครับตอนนี้ก็มีอาการสมองบวมด้วยแต่ว่าก็ ยังมั่นใจนะครับในการทำงานของตำรวจอยู่แล้วก็ ทาง เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงหรือว่าคุณอัมพันธ์เองตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อมาแต่ก็พอใจครับที่ตำรวจนั้นมาดำเนินการให้ทั้งหมด อันนี้เป็นส่วนของ ญาตินะครับที่บอกมา ทีนี้ ก็ไปดูในมุมของทางคดีบ้างนะครับนินก็ได้ไปพูดคุยกับทั้งทางท่านผู้กำกับของสน.นะครับสารวัตรจราจรแล้วก็ท่านรองผู้กำกับนะครับ ท่านนี้นะครับ ก็คือพันตำรวจโทบรรพตบุญวิสิทธิ์เป็นรองผู้กำกับสอบสวนสน.บางคอแหลมบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ติดต่อได้แล้วครับ ติดต่อได้แล้วแล้วก็ยังเหลือแต่ผู้ที่
ยัง เดี๋ยวดินสต็อปก่อน ที่บอกว่าติดต่อได้เนี่ยก็คือเป็นทางกรมทางหลวงนะครับแต่ว่าทาง คุณอัมพันธ์เชยกุลที่เป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งไปทำการเปิดแผงเหล็กเนี่ยตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้แต่ว่ากรมทางหลวงสามารถที่จะติดต่อกับญาติของคุณอัมพันธ์ได้แต่ว่าตัวของคุณอัมพันธ์เนี่ยก็ยังติดต่อไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เชื่อว่าคุณอัมพันธ์ไม่น่าจะหลบหนีแต่ว่าอาจจะไปตั้งหลักครับเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาก็จะรอให้ นายอัมพันธ์เนี่ยเข้ามาพบก่อนก็อาจจะมีการแจ้งข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสแต่ว่าถ้าสุดท้ายไม่เข้ามาพบตำรวจก็จะมีการพิจารณาออกหมายเรียกต่อไปนะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนครับว่าตอนนี้ก็ต้องรอการตรวจสอบแล้วก็ต้องรอนายอัมพันธ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เข้ามาก็เชื่อว่าน่าจะเข้ามา ให้ข้อมูลกับตำรวจเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่ามีข้อมูลอีกด้านหนึ่งสำหรับการจะเปิดสะพานเนี่ยคือจริงๆแล้วอยากให้ดูภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับภาพบนสะพาน เวลาที่มีการ ยกสะพานขึ้นนะครับ เป็นภาพจาก YouTube นะครับ ก็ ทาง พันตำรวจตรีชาคิดไพศาลสารวัตรจราจรสน.บางคอแหลมเนี่ยก็บอกกับผมนะครับว่าการจะเปิดการจะยกสะพานขึ้นเพื่อให้เรือผ่านจริงๆจะมีการทำหนังสือแจ้งมาที่สน.ล่วงหน้า 1-3 วันทุกครั้งนะครับเมื่อมีเรือใหญ่ขับผ่านก็จะมีการออกไปอำนวยจราจรในวันที่เรือจะต้องขับผ่านครับโดยจะประสานสน.ใกล้เคียงให้มาช่วยด้วยอีกทางหนึ่งและจะต้องมีการหยุดรถให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นก็จะให้สัญญาณเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงนำแผงเหล็กออกมากั้นได้แบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดหรือจากที่ดีนไล่เลียงให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นแบบนั้น นะครับ ก็มีการไปไข ที่ ตรงนี้ก่อนนะครับมีการไปไขที่บริเวณ แม่กุญแจนะครับที่คล้องกับโซ่ไว้เนี่ยนะครับไขออกก่อนมันก็คลายไงครับ ทีนี้ลมก็แรงด้วยนะครับกลอนตัวนี้เราไม่เห็นนะครับว่า ลักษณะของกลอนที่ อยู่กับโครงสร้างสะพานเนี่ยเยอะขนาดไหนหรืออาจจะหมิ่นเมอยู่หรือเปล่านะครับแต่ที่ชัดเจนคือพอคลายกุญแจออกโซ่หลวมปุ๊บดีดไปเลยครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าต่อแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ มีเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ ฝากติดตามนะครับถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวดินจะรายงานผ่านช่อง Pacharapapon นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆข่าว ที่เกิดขึ้นที่เราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันครับขอบคุณครับ